นี่เท้าตัวนี้สำคัญย่อลงเล็กน้อย เห็นไหมถ้าใครจะยิงดีไม่ดีปั๊บเฮ้ย มา มันต้องวางแล้วโน้มลง โน้มลงต้องโน้มด้วย การนับควบตัวไป ไปไปไป ไปไปไปนะเอามันจนบอลแตกลูก อ่ะ นี่อาจารย์เป็นแชมป์หมู่บ้านนะเฮ้ย อย่างนี้ยังไม่ได้ เพราะว่าอะไร ไม่ได้เข้าตรงเลย แล้วก็แปรด้วย ดูพี่ม่อนนะเวลาเขาเข้า นาที อยากจะไปนู่นนะ แล้วลูกตีกันมันไม่มีสมาธิแล้วมันฝึกไม่ได้เสีย มองนี่เวลาเขาเข้าไปเข้าไปทั้งตัว แล้วก็พูดด้วยให้มันมี ไม่ใช่เตะเอ้ยไปไหม มันกระเทยเตะ เข้าใจไหม ดูพี่ม่อนดิ มันเข้าทั้งตัวเลย แต่ย้ำนะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะพุ่งไปข้างหน้า ถอยระวังถูกฮะระวัง เอาเดี๋ยวไม่รู้เก่งมาก เฮ้ย นาย นายยังไม่เป็นพ่อนะลูก เฮ้ย ให้มันเป็นเข้าตรงๆให้พ่อมานี่เห็น ไป มานี่มานี่มาตรงๆเนี่ย เฮ้ย เอาไปตรง อย่าคุยนะไป ดีมากลูกหมด ถอยเลยถอยเลยให้ลูกชาย ดีมากลูก จ็อกกิ้งรอไว้ลูกจ็อกกิ้งไปหลังเท้า ดีมาก เก่งอยู่เนี่ย อย่าเล่น คุณที่ใคร ไปอยู่ที่รถ เวลาวิ่งนี่เข้าตรงนี้มันขาเบี่ยง ต้องเบี่ยงนะ เฮ้ย เบี่ยง ยังแปรอยู่ลูกยังแปรอยู่ ไหนไปตรงไหน ตรงนี้มันไม่ทำเหมือนที่พ่อสอน ลูกชายมา เบี่ยง เอาปรบมือหน่อย มาอีกทีเลย เตะให้ได้อย่างนี้นะ เก่งอยู่นี่ เฮ้ย ดูลูกน้อง หน้า เห็นไหมต้องยิงอย่างนี้ถูกต้องยิงอย่างนั้นเพราะมันเป็นหลังเท้า เห็นไหมมันจะตรงพุ่งไปข้าง เรากิ้งรอเรียกบอล
เดินมาไป
บอลเป็นนั่น
ไป
บอลเป็นนั่น
ดีไหมถอยไป ถอย ไป ฮอป ไป เร็วเร็ว
ให้ไป เขาออกจากเขาเราออก ไปขึ้นสนามบอล ไปตรงๆ เฮ้ย มา เนี่ย ปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเคยืนครับบอล
ห้ามเดินแค่2 นาทีเอง ห้ามโดนบอลแค่2 นาทีเองสวยมากสวยมาก ไปต่อไป ดีมากเยี่ยมเลยอย่าเดินอย่าเดิน ลุกเร็วลูกลุกเร็ว ดีมากห้ามโดนบอล ห้ามโดนบอลเอวยังไงเอว เอวยังไงเอว ห้ามโดนบอลนะลูกห้ามโดนบอลตามบอลที่บอลห้ามโดนบอล ครับ ห้ามโดนบอลนะลูก ห้ามโดนบอลนะลูกห้ามโดนบอลตามมา ครับเร็ว
ไปเร็ว กลับมาเลย ไป ไอ้เหี้ย กลับมาเลย กลับมา ไป กลับมาไป ไป เหนื่อยไปเลย สุดท้ายแล้ว ครบแล้วครบแล้วไป ครบแล้ว
มาสนามเพราะไม่ต้องการให้เตะ ไม่ต้องตีไม่ต้องตีให้บอลมันเชื่อเท้าลูกให้บอลมันเชื่อเท้าไว้ ให้บอลมันเชื่อเท้าไว้ลูก ดี ดีมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากช้าๆลูก ดีเยี่ยมมากดี ไปไปไปเยี่ยม ลุก ข้างในทั้งหมด บอลมา
บอสเวียนหัวแล้ว
9 10 8 9 10 3 2 4 5
ล่วงล่วงปรับล่วงปรับ
8 8 20 21 22 23อุ้ยเริ่มปวดหัวแล้วปวดหัวปวดหัว 27 28 29 30
เร็วเร็วเร็ว
35 3 4 3 5 3 6 3 4 10
นั่งนี่
นั่งลง
บางคนเตี้ยแค่20โค้ชบอกว่า40เอาไหม เอาไหมเอาไหม อันนี้ขยายออกจากกันเห็นไหม อย่าไป
พี่โชคอะหนักตูดอะ
ขาตึงๆลูกขาตึงๆอย่าชี้โยนนะอย่า
เยอะมาเยอะมาเยอะมา กางขาหน่อยพี่โชคกางขาหน่อย
แยกขาออก แยกขาออกให้ตึงๆเลย
เอาดีนะ
นับดังๆใครนับเบาไม่นับไม่เอา เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ไอ้มั่ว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 โตโน่มั่ว
เร็วเร็วอย่างเงี้ยดูตัวอย่างเฮ้ปั๊บปั๊บปั๊บประสาทแยกแยกใหญ่ออกเร็ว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 โอเค เยี่ยม ให้ได้ เอามาชนกันคราวนี้ขาชนขา แยกเลยแยกเลย แยกแยก
มันเหมือน control เนี่ย
แล้วคราวนี้
มองไปที่นั่นก็สวยหน่อย
ขาตึงๆแล้วดันให้กันไปอย่างนี้เลยปึ้งห้ามโดนไข่นะ
อย่าทำอย่างนั้นดิโยนอย่างนี้ดิโยน
โยน เร็ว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  เรียบร้อยเรียบร้อย เส้น
ใครได้40ก่อนหยุด ใครได้40ก่อนนั่ง ใครได้40ก่อนนั่ง
โยนขึ้นอย่างนี้ลูก โยนขึ้น โยนจ็อกกิ้งดิลูก รีบนั่งเลยโยนโยนโยน นี่แหละคราวนี้ปึ้งเคลื่อนแต่สำคัญอยู่ที่ ต้องขยับเท้าครับไม่ขยับเท้าไม่นับหนึ่งนับสิครับ 3 5
ด้วยนับด้วยเสียงดัง
7 9 10อย่างเงี้ยแต่ห้ามใช้อุปกรณ์นะเดี๋ยวต่อไป โยนให้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะใช้โยน โยนใหม่โยนใหม่ โยนอาจารย์จะให้เคลื่อนละปั๊บมันจะไปสู่การให้บอลละแต่ว่าอันนี้โยนก่อนให้ครบ40ก่อนรีบนั่งเลยนะ เดี๋ยว
บอสจะแกล้งกันนะบอส
ขยับขยับขยับ เท่าไหร่ 1 3 5 7 9 11 3 5อย่าให้หลงนะเอากับ พูดตรง ให้ได้เตรียมตัวเดี๋ยวชุดไหนจะเก่งกว่ากันเริ่ม เข้าใกล้ๆ ขยับอย่าขี้เกียจนะลูกขยับเคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่เยอะๆลูก ขยับหน่อยขยับเท้าขยับเท้า ดีมากดีมาก เข้าไปเข้ามาใกล้ๆเลย คราวนี้ ไปขวาปึ้ง นับเลย
เวอร์แล้วเป็นต่อเวอร์แล้ว
ช่วยกันย้ายออกนะ